รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ รายการของเราพูดถึงเรื่องของการ เสริมความงาม พูดว่าอะไร แค่ไหน ถึงจะเหมาะถึงจะดี รายการของเราก็ยังมีคำถามถึงวิทยากรคือแพทย์หญิงเจนจิราชัยชโลกธรกุลนะคะ ว่าและในกรณีไหนบ้าง ซึ่งการเสริมความงามหรือการทำศัลยกรรมเสริมความงามจะมีความจำเป็นค่ะ
เหตุผลอะไรบ้างที่ควรทำศัลยกรรมหรือเสริมความงามเลยนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของความพิการนะคะอันนี้ในทางการแพทย์เราเห็นด้วยที่จะให้เด็กทำเสริมความงามหรือแม้กระทั่งการผ่าตัดทำศัลยกรรมเช่นเห็นชัดๆเลยก็กรณีปากแหว่งเพดานโหว่เด็กเหล่านี้ได้รับการผ่าตัดตั้งแต่อายุขวบปีแรกด้วยซ้ำถ้าแข็งแรงพอเนี่ยอายุเป็นขวบก็ผ่าตัดแล้วนะคะเพราะว่าฟังก์ชันการพูดการดูดนมจะต้องมีการ develop การพูดจาให้ชัดนะคะการออกเสียงพวกนี้ต้องแก้ไขให้เร็วที่สุด ก็หมายความว่าถ้ามีความพิการทางใบหน้าหรือร่างกายในทุกกรณีอันนั้นเห็นควรให้ทำผ่าตัดศัลยกรรมนะคะแต่ถ้าถัดมาไม่ถึงกับพิการแต่ไม่สวยงามอันนี้พิจารณาเป็นรายๆไปเด็กบางคนไม่ได้พิการแต่ว่าไม่สวยงามแล้วเด็กมีอารมณ์ซึมเศร้าแปลกแยกนะคะเด็กบางคนเช่นเกิดมาดั้งจมูกแบนถูกเพื่อนล้อ ไม่มีดั้งอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เด็กเป็นคนที่ปรับตัวในสังคมไม่ได้กลายเป็นซึมเศร้าไม่มีเพื่อนพัฒนาการทางสังคมผิดไปอย่างนี้ก็อาจจะพิจารณาที่จะเหมาะสมที่จะให้ทำคิดเป็นรายๆไป
แต่ความจริงแล้วในความที่เรามีความรู้สึกว่าเราหน้าตายังไม่ลงตัว แต่คิดว่าจะทำอะไรเพื่อให้ตนเองมีจุดเด่นขึ้นมา สร้างปัญญาสร้างความเก่งสร้างทักษะ ปรับปรุงตนเองเปลี่ยนแนวคิด ก็อาจจะทำให้สิ่งที่ไม่พอใจจนกระทั่งต้องไปเสริมความงามเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความจำเป็นอะไร แล้วก็มีความพอใจตนเองด้วย เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าอยู่ในสมดุลว่าอย่างไรว่าได้พยายามวิธีอื่นแล้วที่สร้างความภูมิใจออกมาจากตัวเอง แต่ถ้ายังไม่ได้เพราะมีประเด็นอื่นรอบตัว ก็พิจารณาทางเลือกของการไปเสริมความงามหรือทำศัลยกรรมได้ทั้งนี้คุณพ่อคุณแม่ควรจะเป็นคนที่สามารถจะให้คำปรึกษาให้กับลูกได้อย่างดีที่สุดพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง